สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์ นั้นนะคะก็ควรจะต้องเป็นศิลปินด้วยคือมีศิลปะในการตัดผมนะคะและถ้าคุณมีใจรักทางด้านตัดผมจริงๆแล้วแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของร้านสักร้านหนึ่งเราไปดูนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างจัดหาซื้ออุปกรณ์กันที่ไหนอย่างไรติดตามชมได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์
อุปกรณ์ร้านตัดผมซื้อได้แถวสะพานควาย ส่วนมากก็จะมีขายทั่วๆไปนะคะรังสิตนี่ก็มีบางที่โต๊ะเครื่องมือปัตเตอร์เลียนอะไรพวกนี้โต๊ะตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทค่ะทั้งเครื่องอุปกรณ์ ทุกอย่างเครื่องตัดผมนะคะก็ประมาณห้าพัน
สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งในการเปิดร้านตัดผมก็คือตัวของช่างตัดผมเองซึ่งจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และก็มีความพอสมควรจึงทำให้มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นร้านตัดผมแต่ละร้านเนี่ยจะต้องมีเอกลักษณ์หรือสร้างความประทับใจหรือมีวิธีการดึงดูดลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปล่ะค่ะ
จะมีเอกลักษณ์ก็คือชื่อทรงเสน่ห์ ฮะ คนจะรู้จักทั่วๆไป ก็ตกแต่งร้านอะไรพวกนี้ค่ะ หาให้ดูสะอาด ในด้านบริการที่ว่าต้อนรับ คน ค่ะเชื้อเชิญเขาค่ะอัธยาศัย ต้องประกอบด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการที่จะเป็นเจ้าของร้านช่างตัดผมแล้วนะคะที่สำคัญก็คือว่าการเป็นช่างไม่ใช่สักแต่ว่าตัดผมให้ขาดแค่นั้นแหละนะคะแต่ว่าจะต้องเรียนรู้สะสมประสบการณ์และก็ต้องมีใจรักมีศิลปะด้วยล่ะค่ะถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของร้านแล้วอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ